นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่บนที่สูงกันเลย ตัวนี้ก็เป็นงานหลังคานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูงานหลังคา นะเดี๋ยวจะแจ้งสเปคด้วย ซึ่งจริงผมบอกไปก่อนหน้านั้นละ แต่ก็จะแจ้งสเปคเผื่อเป็นแนวทางเนาะอันนี้เป็นช่างบ้านๆนะครับ นะช่างบ้านเอ้ยออกคลิปอยู่ โอ้ตายแล้ว <laughs> ช่างสะดุ้งเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยโดนคลิปจะเหลืองปะเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูงานหลังคากันนะครับ ให้ดูโครงสร้างก่อน หน้าหลังคานะครับ พี่หวางไอตัวล่างเขาเรียกอะไรพี่ ไอตัว2x4เนี่ยตัว2x4ที่ผมยืนเนี่ย เสเหรอ ฝั่งนี้เสแล้วริมอ่ะพี่ ไอตัวล่างอ่ะตัวนี้เรียกอะไร เสเหมือนกันนะ เสกับแปร ด้านบน จันทันเฉียง <laughs> โอเค <laughs> งานเสนะครับ ตัวนี้เสเราจะเดินเหล็กนะครับ2คูณ4คูณ2นะครับ ความหนา2มิลนะครับ ตัวเสนะ นี่เราจะเดินแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม นี่คือหลังคาหน้าจั่วนะครับ หลังคาหน้าจั่ว เนาะแล้วก็ด้านบนนะฮะจันทันนะครับ เป็นเหล็ก3คูณ1 3คูณ 1.5 นะครับ ตัวนี้ความหนา 1.5 มิล นะครับ 1.5 มิล แล้วก็ตัวด้านบนก็จะเป็นตัวแปรนะครับ2คูณ1นะความหนา 1.5 มิลเช่นกัน นะครับ จริงๆอ่ะตัว แปรด้านบนอ่ะใช้ 1.2 ก็ได้นะพี่นะ ใช้ 1.2 ได้ แต่ว่าเราเน้นเชื่อมง่ายนะครับ เน้นเชื่อมง่ายเลยใช้ 1.5 ถ้า 1.2 มันจะเชื่อมค่อนข้างยากมันจะบางนะ แล้วก็สามารถใช้เป็นตัว C ได้ด้วย แต่ว่าเราใช้เป็นเหล็กกล่องเต็มนะครับ ใช้เป็นเหล็กกาวาไนท์จะได้ไม่เป็นสนิมนะครับ นี่ตอนนี้ช่างกำลังเชื่อมไล่อยู่นะครับ เก็บงานทั้งหมด นี่คือโครงสร้างนะครับ แล้วก็ระยะห่างเดี๋ยวมาบอกระยะห่างหน่อย ตัวนี้นะครับ ระยะห่างของเสานะครับ4เมตรคูณ4เมตร นะครับ ตัวเสานะ4เมตรคูณ4เมตร แล้วก็ ตัวจันทันนี่ตัวเฉียงเฉียงเนี่ยด้านบนนี่ ไอ้3คูณ 1.5 เนี่ยจันทันที่เฉียงเฉียงเฉียงไปนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเราเว้นระยะห่าง 1.5 เมตรนะครับ แต่จริงสามารถเว้น2ได้นะ แต่เราสเปคสูงหน่อยก็เว้น 1.5 เมตรนะครับ เราลงเป็นหลังคาเมทัลชีทความหนา 0.35 มิล นะครับ เป็นเคลือบสี นะเราต้องการสีนะครับ เพราะฉะนั้นจันทันเราเลยเอาแค่ 1.5 เมตร ส่วนแปรนะครับ แปรที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นด้านบนตัวนี้ นี่แปรตัวนี้ นะแปรทั้งหมดเนี่ย เว้นระยะห่าง 1.2 เมตรนะครับ ซึ่งจริงๆ สามารถเว้นได้ 1.5 เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราลงเมทัลชีทนะครับ คือตัวนี้ อัตราส่วนการเว้นอะไรต่างๆ ขึ้นอยู่กับช่างแต่ละคนนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณ ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหน แต่เราเนี่ยคือเราออกแบบโครงสร้างให้มัน ไม่ห่างมากนะครับ ให้ไม่ห่างมาก เพราะว่าเราต้องการความคงทนด้วย แล้วก็ การทำงานที่ง่ายนะครับ ถ้าห่างมากเนี่ยมันจะทำงานยากแต่มันจะประหยัดไปได้หลายหมื่นเลยนะท่านผู้ชม คนนี้ก็เป็นช่างระดับ มือพระการนะครับอันนี้คือ ก่อสร้างมา30 ปีแล้วนะแต่น้องอายุ22นะครับ อายุอะไรนะ อายุอะไร22จริงเหรอแต่ก่อสร้างมา30 ปีแล้วโอ้โหสุดยอดจริงเลย
ขาบค้อนมาจากท้องพ่อ
<laughs> วิธีการเชื่อมนะฮะวิธีการเชื่อมเก็บงานนะครับเราก็จะใช้ไม้ในการรองแล้วก็นั่งนะครับ นี่แล้วก็ตอกตะปูหัวนิดนึงนะครับเพื่อล็อกไม่ให้ไม้สไลด์นะฮะ ล็อกแล้วก็เชื่อมเก็บงาน นะครับอันนี้คือช่างพี่หว่างนะฮะจริงๆแล้วอาชีพแต่ละคนนี่เหมาตัดทุเรียนกันทั้งนั้นเลยนะฮะแต่โดนผมบังคับนะ โดนผมบังคับมาช่วยงานนะครับ <laughs> โดนบังคับมาช่วยงาน ขอช่วยทำบ้านนักหนึ่งหลัง เพราะว่าหาทีมงานไม่ได้เลยนะครับหาคนไม่ได้เลยนะครับเลยหยุดตัดทุเรียนมาช่วยงานผมหน่อยนะฮะ นี่ให้ดูโครงสร้างนะครับนะก็เหล็ก4คูณ2หนา2มิลนะครับจันทันเหล็ก3คูณ 1.5 หนา 1.5 มิลนะฮะเว้นระยะห่าง 1.5 เมตรส่วนแปลนะครับ 2/1 นะครับ2/1 ความหนา 1.5 มิลเว้นระยะห่าง120นะครับ120เซนติเมตร 1.2 เมตรนั่นเอง นะครับนี่คือโครงสร้างของหลังคา ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นตัวโครงสร้างของหลังคานะครับซึ่งวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเมทัลชีทเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือโครงสร้างที่ผมได้ออกแบบแล้วก็ทำกันนะฮะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยพื้นที่ทั้งหมด192ตารางเมตรนะครับ ตัวด้านบนนะฮะความยาว ตัวนี้ ความยาวฝั่งละ9เมตร65เซนนะครับ นะตัวเหล็กเนี่ย ตัวจันทันเนี่ย9เมตร65เซนนะครับเรามีการ
ใบ
ใส่
มันดึงกลับมาดีวะ
ค้ำกลางนะครับค้ำกลาง1ตัวนะครับไล่ไปเลย
มัน
นี่
พอปล่อยยกขึ้นแล้วมันตามขึ้นมา
ค้ำกลางนะครับ ไล่ไปเลยเป็นแถวเลยแล้วก็ค้ำกลางฝั่งนู้นเหมือนกัน
มันไม่เคยเป็นอ่ะ
นะครับเพื่อที่จะ รับน้ำหนักแล้วเหล็กจะได้ไม่แอ่นนะครับตัวเหล็กจะได้ไม่แอ่นนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นช่างบ้านๆนะครับส่วนช่างมืออาชีพหรือวิศวกรอะไรต่างๆอาจจะมองเห็นต่างจากผมนะฮะแต่ว่าโดยรวมผมมองว่าตัวนี้คือ โอเคละสำหรับในการทำโกดังตัวนี้ของผมนะฮะซึ่ง ก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละนะแล้วเดี๋ยวพื้นก็จะเททีหลัง ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันนะครับว่า มีอะไรก้าวหน้าไปบ้างแล้วก็วิธีการต่างๆของช่างบ้านๆเนี่ยทำยังไงกันบ้างนะครับนะถึงจะบ้านๆแต่ผลงานผมว่าโอเคเลยนะครับทุกอย่างค่อนข้างสวยแข็งแรงแล้วก็มั่นคง นะครับวันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ